สวัสดีเพื่อนๆชาวนักล่าอสูรทุกคนนะครับ เคยสงสัยกันหรือเปล่า ว่าจุดกำเนิดของอสูรตัวแรกมีที่มาจากไหน แล้วสาเหตุการเกิดเกิดมาได้ยังไง ในวันนี้นะครับเราจะมาดูจุดกำเนิดของอสูรตัวแรกของเรื่องกัน ซึ่งอสูรตัวแรกของเรื่องนั้น แน่นอนว่าหลายๆคนคงรู้กันอยู่แล้ว นั่นก็คือคิบุซึจิ muzan ราชาอสูร เป็นอสูรที่เกิดมาตั้งนานแล้ว มีอายุยืนยาวกว่า หนึ่งพัน ปีเลยทีเดียว นานมาก ถ้าเทียบกับอสูรทั่วไป ขนาดอสูรข้างขึ้นที่มีอายุขั้นต่ำหนึ่งร้อยกว่าปี ยังว่านานเลยนะ ถ้ายิ่งเทียบกับมนุษย์นั้น บอกเลยว่าผ่านมาหลายรุ่นคนมากๆ อยู่นานจนยุคสมัยเปลี่ยนเลย ซึ่งจุดเริ่มต้นที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ muzan เป็นอสูรนั้น ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายพันปีก่อน ในยุคเฮอัน ถ้าถามว่ายุคเฮอันคือช่วงไหน ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็อยู่ในช่วงคศเจ็ดเก้าสี่ จนถึง หนึ่งหนึ่งแปดห้า ส่วนยุคไทโชนะครับ ยุคที่ดำเนินเรื่องอยู่ตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงคศหนึ่งเก้าหนึ่งสอง จนถึง หนึ่งเก้าสองหก เป็นยุคที่มีช่วงเวลาสั้นมากๆ เห็นได้ว่าห่างกันหลายยุคหลายสมัยเลย ซึ่งจุดกำเนิดของอสูรตนนี้ ก็มีที่มาตั้งแต่ที่ muzan อยู่ในท้องแม่ ตอนเด็กนะครับ muzan ยังไม่ได้เป็นอสูรนะ เป็นเพียงเด็กกระจ้อยร่อย เด็กน้อยธรรมดาที่ไม่ธรรมดาสักเท่าไหร่ เพราะตอนที่อยู่ในท้องของแม่ หัวใจของ muzan ก็หยุดเต้นไปหลายต่อหลายครั้ง ใครเห็นก็ว่าไม่ปกติ หรือแม้แต่ตอนที่เกิดออกมา ก็ไม่มีทั้งชีพจรและไม่หายใจเลย ตอนที่เกิดมา ทุกๆคนก็เข้าใจว่าต้องตายแน่ๆ แล้วถ้าถามว่าตายไหม บอกเลยนะครับว่าไม่ตาย คนที่บ้านที่เห็น muzan ตอนเด็กนอนนิ่งขนาดนี้ หายใจก็ไม่หายใจ ชีพจรก็ไม่มี ก็เลยเอาร่างของ muzan ไปเผา เพราะคิดว่าตายแล้วแน่ๆ จังหวะที่กำลังจะเผาเท่านั้นแหละ แต่ยังไม่ได้เผานะ อยู่ๆเด็กที่นอนนิ่งไม่มีชีพจร ก็ร้องออกมาซะอย่างนั้น muzan ก็เลยรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ อยู่ๆก็ร้องเฉยเลยอะ ซึ่งตอนที่ muzan อยู่ๆก็ฟื้นมานั้น ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นอสูรนะครับ ฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์จริงๆ จนเวลาผ่านไป muzan ที่โตขึ้นก็ได้มีอาการป่วย ตอนนี้แหละ ถึงเวลาเปิดตัวตัวละครใหม่ ตัวละครนี้นะครับ คือหมอคนหนึ่งในยุคเฮอัน ไม่ได้มีบอกชื่อนะ ว่าหมอคนนี้ชื่อว่าอะไร ซึ่งหมอคนนี้เป็นหมอผู้มีเมตตา เขาบอก muzan ว่า muzan จะตายก่อนอายุ ยี่สิบ ปีแน่ๆ หมอคนนี้ก็เลยพยายามทุกวิถีทาง เพื่อยืดชีวิตของ muzan ออกไปให้นานที่สุด ก็เลยปรุงยาสูตรพิเศษขึ้นมาให้ muzan
น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
แต่หลังจากที่ muzan กินไปแล้วนะครับ ผลมันกลับตรงกันข้าม แทนที่สุขภาพจะดีขึ้น อาการป่วยจะหาย แต่กลับกลายเป็นอาการป่วยของ muzan แย่ลง ด้วยความโมโหของ muzan ที่มีต่อหมอ ยาอะไรฟะเนี่ย ไม่เห็นจะได้ผลเลย แย่กว่าเดิมซะอีก muzan ก็เลยสังหารหมอเลยละกัน แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะยาที่หมอทำขึ้นมานั้น มันได้ผลซะอย่างนั้นอะ ร่างกายที่เคยอ่อนแอ กลับแข็งแกร่งขึ้นมากๆ ฟังดูเหมือนจะดีนะ แต่จริงๆแล้วนะครับ ยาตัวนี้มีข้อเสียอยู่ นั่นก็คือคนที่ได้รับยาตัวนี้ จะไม่สามารถโดนแสงอาทิตย์ได้ ถ้าโดนแสงอาทิตย์ก็จะต้องตาย เป็นข้อเสียที่ใหญ่มาก ใช้ชีวิตลำบากขึ้นเยอะเลยอะ อีกทั้งยังมีความกระหายในการกินเลือดเนื้ออีก สรุป ตอนนี้ muzan กลายเป็นอสูรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และคนที่สร้างอสูรขึ้นมา ก็คือหมอคนนี้นี่แหละ จะเห็นได้เลยว่า การเป็นอสูรนั้น มีข้อดีที่แข็งแกร่ง และตายยากก็จริง แต่ดันมีข้อเสียมากเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความอยากกินมนุษย์ ซึ่งข้อเสียนี้สำหรับ muzan แล้ว ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่ แค่กินซะก็จบเรื่อง ง่ายๆแค่นี้เอง แต่ข้อเสียที่ muzan รับไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการที่อยู่ใต้แสงอาทิตย์ไม่ได้นี่แหละ ทำให้ไม่สามารถไปไหนได้ในช่วงกลางวัน มันช่างเสียหน้ายิ่งนัก นี่แหละก็เป็นสาเหตุที่ muzan พยายามหาทางรักษาให้ตัวเองเป็นอมตะได้ แม้จะโดนแสงก็ตาม ถ้าทำได้จริงเนี่ย muzan จะไร้เทียมทานสุดๆเลยอะ ซึ่งยาที่หมอใช้รักษา muzan ตอนแรกนั้น ก็มีส่วนผสมของดอกฮิกังสีน้ำเงิน ทำให้ muzan พยายามตามหาดอกนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะวิธีการใดก็ตาม ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดจริงๆก็คือ การถามหมอนี่แหละ ว่าดอกฮิกังสีน้ำเงินนี้อยู่ที่ไหน แต่ muzan มันดันมือเร็วไง เห็นอาการแย่ลงปุ๊บฆ่าหมอปั๊บเลยอะ ไม่ทันได้สอบถามอะไร ก็เลยต้องตามหาเองอย่างยากลำบาก หลังจาก muzan กลายเป็นอสูรตนแรกแล้ว เขาก็ได้สร้างอสูรเพิ่มมากมาย เยอะจนเหมือนโรคระบาดเลย เพื่อหวังว่าจะมีอสูรที่มีความสามารถทนต่อแสงแดดได้ ซึ่งคลิปการสร้างอสูรนั้น ผมก็เคยทำไว้แล้วนะ ขอไม่ลงลึกมากแล้วกัน สรุปก็คือ muzan พยายามที่จะตามหาดอกฮิกังสีน้ำเงิน หรือไม่ก็อสูรที่สามารถทนต่อแสงอาทิตย์ได้ แน่นอนว่าการที่ muzan กลายเป็นอสูรนั้น นอกจากจะส่งผลต่อมนุษย์หลายๆคนแล้ว ยังส่งผลต่อตระกูลตระกูลหนึ่ง นั่นก็คือตระกูลอุบุยาชิกิ เพราะเดิมทีแล้วนะครับ muzan และท่านคากายะ เป็นคนที่มีสายเลือดเดียวกัน การที่ muzan กลายเป็นอสูรแบบนี้ ก็เปรียบเสมือนว่าตระกูลอุบุยาชิกิให้กำเนิดอสูรขึ้นมา นั่นจึงส่งผลให้ตระกูลนี้ต้องคำสาป ซวยแท้ๆเลยอะ เด็กทารกที่เกิดมาจากตระกูลนี้นะครับ จะอ่อนแอกันทั้งนั้น อยู่ได้ไม่กี่ปีก็ตาย คล้ายๆ muzan ตอนแรกเลยอะ พวกเขานะครับจึงต้องทุ่มเทชีวิต เพื่อจัดการ muzan ให้ได้ จากนั้นคำสาปก็จะคลาย สรุปง่ายๆเลยก็คือ muzan นะครับ เป็นอสูรตนแรกที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังสร้างอสูรมากมายนับไม่ถ้วนอีก ซึ่งคนที่ทำให้เป็นอสูรก็คือหมอในยุคเฮอัน ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ หมอคนนี้เป็นคนดีด้วยซ้ำอ่ะ เขาไม่ได้ตั้งใจจะสร้างอสูรอะไรเลย แค่พยายามหาทางยื้อชีวิต muzan เท่านั้นเอง ตามจรรยาบรรณของคนเป็นหมอนะ แต่สุดท้าย muzan ก็กลายเป็นอสูร แล้ว muzan ตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้เลวด้วยนะ เขาแค่เกิดมาป่วยแค่นั้นเอง ถ้าไม่รักษาก็ต้องตายก่อนอายุ ยี่สิบ ปี เอาจริง ช่วงแรกแอบสงสารเหมือนกันนะ เหมือนคนซวยที่เกิดมาสุขภาพไม่ดีอะ แต่ก็นั่นแหละเนาะ ด้วยความหัวร้อน ทำให้ฆ่าหมอไปตั้งแต่แรก ถ้าคุยกันดีๆแต่แรกก็จบแล้ว เผลอๆหมออาจจะหาทางรักษาได้ก็ได้นะ แต่ช่วงท้ายก็ต้องยอมรับเลยว่า muzan มีความโหยหาความเป็นอมตะที่แท้จริง โลภมากๆ ต่อให้ฆ่าคนแค่ไหนก็ยอม ใช้ทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ความเป็นอมตะมา
คิวแอนด์เอ
คิว แอนด์เอ
พี่ Garunto ครับ เห็น muzan มีภรรยาและครอบครัวแล้ว muzan ไปตีเนียนจีบสาวคนนี้ได้ยังไงล่ะครับ
จริงๆแล้วคำตอบก็มีเปิดเผยออกมาแล้วนะ นอกจาก muzan จะมีหน้าตาหล่อเหลาแล้ว เคล็ดลับง่ายๆ ที่ muzan ใช้เข้าหาผู้หญิงคนนี้ก็คือ การแอบฆ่าสามีของเขายังไงล่ะ แค่นี้ก็ตีเนียนเข้าหาได้แล้ว สมกับเป็น muzan จริงๆ ห้ามลอกเลียนแบบนะ ก็จบไปแล้วนะครับ กับสาเหตุที่ทำให้ muzan เป็นอสูร ใครมีคำถามอะไร ถามมากันได้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ แล้วเจอกัน